สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ bridgeenglish นะครับหรือว่าห้องเรียนของเรานะครับ ห้องเรียนของเราคือห้องเรียนที่เรียนไม่มีวันสิ้นสุดนะครับจะเรียนไปไม่รู้จบนะครับเรียนภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเอดี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับการสัมภาษณ์งานในตำแหน่งช่างซ่อมนะครับหรือว่า Interview for the mechanic position นะครับเริ่มต้นกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมารู้จักก่อนนะครับเป็นการ pre-reading นะครับหรือว่า pre-listening นะครับ ในหน้านี้ครับให้ทุกคนนะครับตอบคำถามต่อไปนี้จากภาพที่เห็นอย่างเช่นข้อ 1 What is the guy doing? Okay, so number 2 where is this person? Number 3 what kind of job do you think? So just imagine about this picture. Where is this picture happening and what kind of job this guy doing? And also what is he doing at the moment? Alright ก็คือใช้ความคิดนะครับหรือจินตนาการของเรานะครับว่าสิ่งนี้มันเกิดที่ไหนใครทำอะไรอยู่นะครับดูภาพต่อไปครับ ภาพนี้ลองคิดดูครับว่า what do you see in this picture นะครับ What do you see in this picture? ไม่ต้องใช้คำศัพท์ยากนะครับใช้คำศัพท์ที่เรารู้นะครับหรือว่าเป็นคำศัพท์พื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วนะครับเราสามารถใช้ออกมาได้เลยนะครับพูดออกมาได้ตามจินตนาการนะครับ ยกตัวอย่าง for example นะครับ So there are three cars in this picture. There is one of the blue car, two red car, and the car is waiting for the repair อะไรก็ว่าไปนะครับต่อไปครับ เราเห็นอะไรในรูปภาพบ้างครับลองจินตนาการออกมานะครับ What do you see in this picture? You see the engine, you see the tools of repairing, or this is the repair shop or the auto repair shop, something like that, right? So the next one, what also do you see in this picture? What are two guys doing in this picture? And they, like for example, they are smiling or they are wearing the like kind of uniform. What color of the uniform? Something like this, okay? ถ้าไม่เข้าใจหรือว่าไม่ทันยังไงนะครับหรือว่าอยากจะหยุดก็สามารถหยุดได้เลยนะครับเพราะว่าครูเนี่ยก็คือจะเป็นการ record นะครับหรือว่าการทำวิดีโอเนาะใครทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ทันยังไงก็สามารถหยุดแล้วก็ pause แล้วก็คิดตามได้นะครับต่อไปครับ ก่อนอื่นเลยครับก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องหรือว่าจะไปฟังนะครับบทสนทนาเราต้องมารู้คำศัพท์ก่อนนะว่าคำศัพท์เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเพื่อเป็นการเรียกนะครับความรู้เก่าๆหรือว่าความรู้พื้นฐานที่เรามีโอเคครับ If you're ready, so let's get started. The first one นะครับ the first vocabulary คือ mechanic. Mechanic คือคำนามแปลว่าช่างซ่อมนะโอเคครับ ต่อไปเป็น foundation foundation เป็นคำนามเหมือนกันนะครับ เป็นพื้นฐานหรือว่าฐานสำคัญฐานหลักเลยนะครับ เห็นจากรูปไหมครับที่เป็นพื้นฐานในการสร้างตึกนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับ เขาก็หมายถึงว่าฐานสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตึกทำอะไรก็ตามต้องมี foundation นะครับ ต่อไปครับ automotive automotive ก็เป็นคำนามเช่นกันครับคำนามตัวนี้เกี่ยวหมายความว่าเกี่ยวกับรถยนต์หรือว่าเครื่องยนต์นั่นเองเห็นไหมครับผู้ชายนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ครับ ซ่อมรถเอ่ยทำเกี่ยวเครื่องยนต์เอ่ยนะครับ ต่อไปครับ apprentice apprentice ก็เป็นคำนามเกี่ยวคือหมายความว่าการเริ่มต้นหรือการฝึกงานเอง เห็นสาวสองคนนี้ไหมครับ เขาเป็นเด็กใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน Next one so diagnosing diagnosing ก็เป็นคำนามเช่นกันครับ คือถ้าเป็นในเรื่องของการแพทย์นะครับ หรือว่าการรักษาคือการวินิจฉัยหาสาเหตุนะครับว่าโรคอะไรเกี่ยวเป็นคนไข้นี่เป็นโรคอะไรหรือว่าเป็นยังไง แต่ว่าถ้าสมมติว่าในกรณีถ้าเป็นเกี่ยวกับ machine นะครับหรือว่าเครื่องจักรเครื่องยนต์ก็เป็นการวิเคราะห์หาสาเหตุได้ว่ามันเกิดอะไรผิดปกติต่อไปครับ machinery คำนี้เป็นคำนามนะครับ machinery ก็คือกลุ่มเครื่องยนต์หรือเครื่องจักรนะครับคำต่อไปคือ maintenance maintenance ก็เป็นคำนามเช่นกันนะครับ คือการซ่อมบำรุงหรือดูแลนะครับ ต่อไปอันนี้เป็น adjective ครับคำนี้คือ notable notable เป็น adjective ที่หมายความว่าโดดเด่นสะดุดตานะครับ เห็นไหมครับลูกสีแดงเนี่ยมีลูกเดียวที่สะดุดตาเลย ก็คือสีแดงนอกนั้นเป็นสีดำเลยก็คือ notable. Next one construction vehicle อันนี้ก็เป็นคำนามครับหมายถึงการสร้างยานพาหนะนะครับ คือการสร้างยานพาหนะนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นคำนามนะครับ เป็นอุตสาหกรรมนะครับ การสร้างยานพาหนะหรือว่ารถยนต์นะครับ ต่อไปครับ engine engine ก็เป็น noun ครับหมายว่าเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเราเรียนเกี่ยวกับเครื่องยนต์หรือว่าเทคนิคอะไรเงี้ย เราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า engine หมายความเครื่องยนต์เนาะ ต่อไปครับ persistent problems persistent หมายความว่าความต่อเนื่องนะครับ problem ก็คือปัญหา ในความหมายที่นี้ก็คือปัญหาที่เกิดต่อเนื่อง เห็นไหมครับที่ผมให้ดูที่คุณครูให้ดูคือ persistent คือ adjective และก็คำนามคือ problems นะครับ ต่อไปครับ overheating overheating คำนี้ก็เป็นคำนามเหมือนกันนะครับ หมายความว่าการเกิดความร้อนที่มากเกินไปเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่า overheating คือมันเกิดความร้อนมากเกินไป ต่อไปครับ coolant system ก็คือระบบทำความเย็นจากรูปก็รู้เนาะว่ามันคือเหมือนกับเป็นเกล็ดหิมะอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไป prioritize prioritize ออกเสียงพร้อมกันนะครับ prioritize ก็คือ verb นะครับ หมายความว่าการจัดลำดับความสำคัญ ต่อไปครับ operations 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 ออกเสียงด้วยกันนะครับ operations เป็นคำนามนะครับ หมายความว่าการทำงานหรือการปฏิบัติงาน หรือว่าถ้าใช้ในเรื่องของด้านการแพทย์ก็จะเป็นการผ่าตัด โอเคไหมครับ ต่อไปครับ efficient efficient เป็น adjective นะครับ แปลว่าอย่างมีประสิทธิภาพ Next one เป็น phrase นะครับที่บอกว่า lifelong learning หรือว่าการมีชีวิตในการเรียนรู้ต่อไปไม่มีสิ้นสุด คือ lifelong learning อ่ะพูดพร้อมกันครับ lifelong learning โอเคครับคำต่อไปครับ teaching workshops no sorry โทษทีครับ training workshop training workshops อันนี้ก็เป็น phrase เหมือนกันนะครับ คือการอบรมแบบปฏิบัติการนะครับเอาเสียงพร้อมกันครับ training workshops Next one collaboration collaboration ออกเสียงพร้อมกันครับ collaboration คำนี้เป็นคำนามครับ หมายความว่าการร่วมมือหรือว่าทำงานร่วมกันนะครับ เป็นทีมนะครับ collaboration หลายๆ คนมาทำงานด้วยกันเนาะ Next one นะครับ effective effective เป็น adjective เหมือนกันครับ แปลว่ามีประสิทธิภาพ Next one tackling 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 คำนี้นะครับ เป็นคำนามที่อยู่ในรูปของ gerund หรือว่าเป็น verb ที่เติมด้วย ing นะครับ หมายความว่าการแก้ไขปัญหานะครับ ถ้าเป็นในรูปของ infinitive ก็จะเป็น to tackle นะครับ Next one crucial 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 ก็เป็น adjective เหมือนเดิมนะครับ แปลว่ามีความสำคัญ อย่างเช่นผู้ชายคนนี้ครับ เขาชี้ไปตรงนาฬิกาเขาบอกว่า This is a crucial time หรือว่า this is a crucial thing the crucial thing is the time อะไรประมาณนี้นะครับ crucial adjective มาขยายคำนามนะครับ ต่อไปครับ contributing เป็นคำนามนะครับที่หมายความว่าช่วยสร้างหรือสนับสนุนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคำศัพท์ที่ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังเราก็ฟังคำศัพท์ก่อนนะครับพอหลังจากนั้นเราจะไปฟังบทสนทนาว่าบทสนทนาพูดยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ไปฟังบทสนทนากันเลยครับ
Good morning. Thank you for coming in today. Can you please start by telling us a bit about your background and experience in the field of mechanics?
Good morning, and thank you for having me. I have a strong foundation in mechanical work, with over 7 years of experience in automotive and heavy equipment repair. I started as an apprentice and gradually worked my way up to a lead mechanic position at my previous job. I'm well versed in diagnosing and repairing a wide range of vehicles and machinery.
That's impressive. Can you share an example of a challenging repair or maintenance task you've successfully completed in the past?
Of course. One notable project involved diagnosing and repairing a complex engine issue in a heavy duty construction vehicle. The engine had a persistent problem with overheating, which was affecting productivity on the job site. After a thorough inspection, I identified a faulty coolant system component and replaced it. The repair not only resolved the issue but also increased the vehicle's overall efficiency.
Great problem solving skills there. Mechanics often need to work under tight deadlines. How do you manage your time and prioritize tasks when faced with multiple repair requests?
Time management is crucial in this field. I prioritize tasks based on safety, urgency, and the impact on operations. I ensure that safety critical repairs are addressed immediately, followed by high priority jobs. Effective communication with the team and clear scheduling help streamline the workflow to meet deadlines efficiently.
Excellent approach. Mechanics also need to stay updated with the latest technologies and tools. How do you keep your skills and knowledge current?
I'm committed to lifelong learning. I regularly attend training workshops and stay informed about industry advancements through publications and online resources. Additionally, I actively participate in forums and networks with fellow mechanics to exchange knowledge and stay updated on best practices.
That's commendable. Lastly, can you tell us about your teamwork and communication skills, as collaboration is essential in our shop?
Absolutely. I believe effective teamwork is the backbone of any successful repair shop. I'm known for my strong collaboration skills and open communication. I'm always willing to share my knowledge, assist colleagues when needed, and ensure everyone is on the same page when tackling complex repairs. Teamwork is crucial to achieving our common goal of delivering quality service.
Thank you for sharing that. It's been great learning about your experience and approach to the role. We'll be in touch soon regarding the next steps in the hiring process.
Thank you for the opportunity. I look forward to the possibility of joining your team and contributing to the success of the shop.
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับบทสนทนาที่ผ่านมาแล้วนะครับ เราก็ได้ฟังกันมาเนาะต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพามาเรียนนะครับในเรื่องของ grammar และก็ vocabulary นะครับผม ก็คือจะเอาถอดความนะครับจากบทพูดนะครับ เป็นเขาเรียกว่า transcript เนาะ transcript คือการถอดบทพูดมาเป็นบทข้อความนะครับผมก่อนที่จะไปเรียนนะครับ คือนี่ครูอยากจะให้ทุกคนนะครับมาได้รู้จักว่า แต่ละคำเนี่ยคำที่ยากหรือว่าคำศัพท์ที่มันมีความหมายยากนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับในบทสนทนานี้ที่เราไม่คุ้นเคยกันเนาะแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยตัวไหนเป็น adjective ตัวไหนคำนาม แล้วก็อยู่ในโครงสร้างเนี่ยมันอยู่ในบริบทเนี่ยมันทำหน้าที่นะครับ แล้วก็เราต้องพูดยังไงต้องใช้ยังไงตัวย่อนะครับตามนี้เลย n ก็คือ noun นะครับadj adjective เนาะตามนี้ครับก็คือเราจะเดี๋ยวคุณครูจะให้สีเป็นอย่างนี้นะครับ แยกต่างกันนะครับ เพื่อจะให้เราแยกได้นะครับว่ามันง่ายขึ้น ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปเรียนกันเลยครับ นี่ครับหน้านี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอกินน้ำก่อน เริ่มอย่างแรกครับ interviewer interviewer ก็คือผู้ที่ให้สัมภาษณ์ ผู้สัมภาษณ์ก็แล้วกันนะครับ คือเขาบอกว่าไงบ้าง Good morning, thank you for coming today. Can you please start by telling us a bit about your background and experience in field of mechanics? ก็คือที่ครูไฮไลท์ไว้นะครับเป็นสีแดงนะครับ บอกว่าเป็นคำว่า background หมายถึงพื้นเพหรือข้อมูลพื้นหลังที่เรามีประสบการณ์หรือว่าประวัติที่เรามีนะครับ คือเป็นคำนามเนาะคำนี้ ต่อไปครับ applicant พูดว่าอย่างไง applicant ก็คือ applicant นี่คือผู้ถูกสัมภาษณ์นะครับ เขาบอกว่า Good morning and thank you for having me เห็นคำว่า having me ไหมครับ having me เนี่ยเป็น phrase นะครับที่หมายว่ามีฉันนะครับ หรือว่าในที่นี้ว่าขอบคุณที่ให้โอกาสฉันได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ I have a strong foundation in mechanical work with over 7 years of experience in automotive and heavy equipment repair. คำว่า mechanical นะครับ ในที่นี้จะเป็น adjective นะครับ ซึ่งมาขยายคำนาม คำนามคำนี้คือ work นะครับ work นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะที่เราเห็นคือ mechanic เนี่ยมันเป็นนาม แต่ตอนนี้มันกลายเป็น adjective แล้วนะครับ ถ้ามันอ่านว่า mechanical นะครับ ซึ่งมาขยายคำนามจำไว้นะครับ เห็นไหมครับว่า strong foundation นะครับ ก็เป็น adjective ขยายคำนาม แล้วก็ mechanical work adjective ขยายคำนาม adjective จะอยู่หน้านามเสมอต่อไปครับ with over 7 years of experience in automotive คำว่า automotive ก็เป็นคำนามเหมือนกันนะครับ แปลว่างานที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ต่างๆ เนาะ แล้วก็ต่อไปครับ I started as an apprentice and gradually worked my way up to a lead mechanic position at previous job นะครับ เขาบอกว่าฉันเนี่ยเริ่มตั้งแต่ฉันฝึกงานเลยทีเดียวแล้วก็ค่อยๆนะครับทำงานในสายนี้นะครับ แล้วก็มันก็ทำให้ฉันนำไปสู่ที่เป็นช่างซ่อมนะครับmechanical นั่นเองนะครับคำว่า apprentice ก็หมายความว่างานหรือว่าการเริ่มงานนะครับ หรือว่าเป็นเพิ่งเป็น trainee นะครับ แล้วก็ gradually นะครับ ก็เป็น adverb นะครับ และก็อยู่ในหน้า verb ขยาย verb นะครับ ซึ่ง verb นี้ก็เป็นว่าการทำงานนะครับผมต่อไปครับ I am well versed in diagnosing and repairing a wide range of vehicles and machinery. ในที่นี้ครับคำนามนะครับที่เป็น gerund นะครับ diagnosing นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้า verb ตัวนี้คือ to diagnose นะครับ แต่พอได้เป็น gerund ก็เติม ing เข้าไปถูกต้องไหม มันก็จะเป็นคำนามนะครับ ก็เป็น diagnosing แล้วก็ repair นะครับ ก็อยู่ในระบบบริบทนี้ก็ทำหน้าที่คล้ายกันเป็น gerund นะครับ เติม ing ก็บอกว่า repairing ซึ่งเป็นคำนาม ต่อไปครับ Interview พูดว่าไง interview บอกว่า that's impressive. Impressive คำนี้นะครับเป็น phrase นะครับผมแปลว่าน่าประทับใจมากเลย เราสามารถใช้คำนี้นะครับไปพูดนะครับ หรือว่าไปใช้ใน situation ปัจจุบันต่างๆ ได้เลยว่าเฮ้ย it's so impressive or that is impressive นะครับ มันน่าประทับใจมากเลยนะครับต่อไปครับ Can you share an example of a challenging repair or maintenance task you have successfully complete in the past? ก็คือคุณสามารถยกตัวอย่าง challenging repair ก็คือการซ่อมที่ท้าทาย หรือว่าบทบาทที่ท้าทายของคุณได้ไหมนะครับ เห็นไหมครับคำว่า challenging ก็คือเป็น adjective นะครับที่นำหน้าคำนามที่เป็น repair นะครับ repair สามารถเป็นคำนามได้แล้วก็เป็น verb ได้ด้วยนะครับผมซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าใน sentence นั้นหรือว่าในประโยคนั้นเขาจะทำหน้าที่อะไรของเขาโอเคไหมครับ or maintenance tasks ครับคำนี้ maintenance ก็คือเป็น noun เหมือนกัน แล้วก็ task ก็เป็นคำนามเหมือนกัน ซึ่ง maintenance ก็แปลว่าการซ่อมบำรุงนะครับ การดูแลรักษา ส่วนคำว่า task ก็หมายถึงขั้นตอนต่อไปครับ applicant พูดว่าไงนะครับ Of course, one notable project involved diagnosing and repairing a complex engine issue in an heavy duty construction vehicle. คำว่า notable ที่ผมไฮไลท์เป็นสีม่วงนะครับคำนี้ก็เป็น adjective จำได้ไหมครับ adjective ต้องนำหน้าอะไรครับนำหน้าคำนามคำนามที่นี้คือ project ต่อไปครับ complex เป็นอะไรครับ เป็น adjective แล้วอะไรคือคำนามช่วยกันตอบครับ engine ใช่ไหมคือคำนาม ถูกต้องครับ heavy duty construction คำว่า construction ในที่นี้ก็หมายว่าการสร้างหรือการก่อสร้างหรือว่าอุตสาหกรรม vehicle ก็คือเครื่องยนต์หรือพาหนะนะครับผม ต่อไปครับ The engine has an persistent problem with overheating. คำว่า persistent ในที่นี้สีม่วงนะครับ เห็นไหมครับ เป็น adjective เหมือนกัน หมายความว่าต่อเนื่อง และอะไรคือคำนามที่อยู่หลัง adjective ครับช่วยกันตอบครับคำว่า problem ถูกต้องไหมครับ problem คือคำนามที่อยู่หลัง adjective นะครับ และคำว่า persistent ก็คือมาขยายคำว่า problem นะครับผมต่อไปครับ Which was affecting productivity on the job site. After a thorough inspection, I identified a faulty coolant system component and replaced it. คำนี้ครับคำว่า thorough แปลว่าอย่างละเอียดนะการดูอย่างละเอียดเรียบร้อย คือมาขยายตัวไหนครับ ขยาย inspection inspection คำนี้ก็ต้องเป็นคำนามถูกต้องไหมครับเป็น noun นะครับ ซึ่งโดยคำว่า thorough เนี่ยเป็นคำว่าอย่างละเอียดเป็น adjective มาขยายเขา ต่อไปครับ The repair not only resolved the issue but also increased the vehicle's overall efficiency. คำว่า efficiency สีแดงๆนะครับ เป็นคำนามนะครับ แปลว่าประสิทธิภาพนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปinterviewer ว่ายังไงบ้าง บอกว่า great problem solving skill there หมายความว่าโอ้เขาบอกว่าโอ้สุดยอดเลยการมันสุดยอดไปเลยการที่skill หรือทักษะที่คุณมีนะ Mechanics often need to work under tight deadlines. Often แปลว่าบ่อยครั้งเป็น adverb นะครับ ซึ่งมาขยายอะไร adverb อยู่คำหน้าหน้าอะไรครับ หน้า verb นะครับ verb คืออะไรครับ verb คือ need เห็นไหมครับ adverb ตัวนี้แปลว่าบ่อยครั้งนะครับ under tight deadlines Tight คำนี้ก็เป็น adjective เหมือนกัน ซึ่งมีความหมายว่ากระชั้นชิด deadline ก็คือเวลาเส้นตายแล้วที่คุณต้องส่งงานอะไรประมาณนี้นะครับ How do you manage your time and prioritize tasks when faced with multiple repair requests? เห็นไหมครับคำว่า prioritize หมายความว่าการจัดลำดับความสำคัญเป็น verb นะครับตัวนี้สีส้มๆนะครับเป็น verb นะครับ prioritize คำนี้แปลว่าการจัดลำดับความสำคัญนะครับ ต่อไปครับ applicant บอกว่า time management is crucial เห็นคำนี้ไหมครับ crucial เป็น adjective แต่ทำไมถึงมาอยู่หลังนามได้ส่วนคำสองคำข้างหน้านะครับ มีสองคำคือ time and management นะครับ เป็นคำนามบวกคำนามนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า compound noun เนาะซึ่งคำว่า crucial มาขยายได้เพราะมี verb to be คือ is นะครับอยู่คั่นกลางนะครับ ก็คือ time management is crucial ถ้าสมมุติว่าไม่มี is crucial ก็ต้องไปอยู่ข้างหน้าคำนามโอเคไหมครับ I prioritize tasks based safety, urgent, and the impact on operations. I ensure that safety critical repairs are addressed immediately. Safety critical ก็คือหลักความปลอดภัยที่สำคัญตัวเขียวๆนะครับ ส่วนคำว่า are addressed ปกติแล้วเราจะเห็นคำว่า address คือที่อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าพูดถึงที่อยู่เนี่ยมันต้องเจาะจงว่าเฮ้ยเราต้องอยู่ตรงไหนถึงจะบอก address ใช่ไหมอันนี้ก็มีความหมายเหมือนกันครับ แต่ address ตัวเนี้ยอยู่ในรูปของ verb แปลว่าการเจาะจงเห็นไหมครับ repairs are addressed คำนี้ก็คือ passive voice นะครับ ทั้งประโยคเลย repair are addressed นะครับimmediately immediately ก็เป็น adverb อีกแล้วนะครับ บอกว่าอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียว Follow by high priority jobs. High priority job ในที่นี้ก็หมายความว่าสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ หรือว่าในลำดับที่สำคัญที่สุด โอเคไหมครับ Effective communication with the team and clear scheduling help and streamline the workflow to meet deadlines efficiently. คำนี้นะครับคำว่า help กับ streamline นะครับเป็น verb ซึ่งจะชนกัน เราก็ต้องเอา and มาอยู่ข้างหน้า หรือว่ากั้นไว้นะครับ เพราะว่าทั้งสองตัวนี้เป็น verb ในประโยคทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็คำว่า workflow แปลว่างานที่ราบรื่นเป็นคำนามโอเคไหมครับ ต่อไปครับ ต่อไป interviewer บอกว่า excellent approach คำว่า excellent ก็แปลว่าโอ้เยี่ยมไปเลย approach ก็คือ approach คือการเข้าหาการเข้าถึงนะครับดีเลย เป็นการที่เข้าหาดีหรือว่าการแก้ปัญหาที่ดีมากนะครับ Mechanics always need to stay updated with the latest technology and tools ก็คือเขาบอกว่านักช่างซ่อมเนี่ยก็ต้องมีการอัปเดตตัวเองอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยี หรือว่าในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับ แล้วเขาถามว่า how do you keep your skill and knowledge current ตัวนี้ก็หมายความว่า skill and knowledge นะครับก็คือทักษะและความรู้ current คำนี้ก็แปลเป็น adjective นะครับที่บอกว่าเป็นปัจจุบันอย่างไรนะครับ ให้เป็นปัจจุบันอย่างไรนะครับ เป็นมาขยาย 2 ตัวข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นคำนามทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ต่อไปครับ applicant นะครับ I am committed to lifelong learning คำว่า committed ก็เป็น phrase นะครับ บอกว่าเราพูดได้ว่าฉันสัญญากับตัวเองนะครับ ว่ายังไงนะครับ ก็พูดว่า I am committed to work harder ถูกไหมครับ ก็คือฉันสัญญากับตัวเองว่าฉันจะ work harder อะไรอย่างเงี้ยคำว่า lifelong learning ก็คือการเรียนรู้ไม่สิ้นสุด เรียนรู้ไปเรื่อยถึงจะอายุมากแล้วก็ยังเรียนรู้อยู่ โอเคไหมครับ I regularly attend training workshops and stay informed about industry advancements through publications and online resources. คำว่า regularly ก็เป็น adverb นะครับ เป็นบอกว่าเป็นปกติเป็นประจำนะครับ ส่วน attend ก็หมายความว่าการเข้าร่วมซึ่งเป็น verb ถูกไหมtraining workshops ก็คือเป็นทั้ง noun บวก noun คือ compound noun นะครับ ก็คือการเข้าไป train นะครับหรือทำ workshop ประมาณนี้น่าจะเข้าใจเนาะถ้าเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ and stay informed ก็คือการอัปเดตนะครับเป็น phrase เราสามารถพูดได้ว่า I stay informed with the internet and new technology all the times for example นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ Additionally, I actively participate in forums and networks with fellow mechanics to exchange knowledge and stay updated on the best practices. คำว่า fellow คำนี้ก็แปลว่าบุคคลนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับ mechanic อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น fellow mechanics ก็คือคำนามครับ fellow ก็เป็นคำนาม mechanic ก็เป็นคำนาม ซึ่งความหมายความว่าบุคคลที่เกี่ยวเนื่องเรื่องของเป็นช่างนะครับหรือเกี่ยวกับการซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ interviewer บอกว่า that's commendable. Commendable ก็คือเป็นที่น่ายกย่องมาก เป็นที่น่าเชิดชูมากอะไรประมาณนี้นะครับ Lastly, lastly ก็คือเป็น adverb นะครับหรือไปความหมายว่ามีความหมายว่าสุดท้ายนี้แล้วนะครับ เวลาจะพูดว่า lastly คือถ้าเราจะจบอะไรนะจะพูดอะไรจบแล้วบอก lastly หรือ finally นะครับ Can you tell us about your teamwork and communication skills?
นะครับ คือคุณสามารถบอกฉันเกี่ยวกับงานที่เป็น teamwork ได้ไหม หรือ communication skill ได้ไหม อะไรประมาณนี้ครับ As collaboration is essential in our shop ก็คือการทำงานร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญในร้านของเรานะครับคำว่า collaboration ก็คือการทำงานร่วมกัน ส่วน adjective ที่บอกว่า is essential ก็คือแปลว่าสิ่งสำคัญเห็นไหมครับคำว่า collaboration แล้วก็มี essential อยู่ข้างหลัง essential เนี่ยเป็น adjective ซึ่งอยู่ด้านหลังก็จะมี is นะครับซึ่งเป็น verb to be ที่อยู่ขั้นกลางอยู่ โอเคไหมครับ ต่อไปครับ applicant พูดว่า absolutely absolutely แปลว่าอย่างแน่นอนเลย มั่นใจได้เวลาจะไปพูดอะไรกับใครนะว่าชัวร์เลยเราก็เปลี่ยนว่าเป็นให้มันดูดีขึ้น absolutely โอเคไหมครับ จะดูแบบเท่ๆนิดนึงนะครับดูเท่ขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย I believe effective teamwork is the backbone of any successful repair shop. เขาบอกว่า effective teamwork ก็คืออะไรครับ effective เป็นอะไรครับในที่นี้เห็นไหมครับ ผมให้สีไปละใส่สีไปละคุณครูใส่สีไปแล้วถ้าสมมติสีม่วงก็คือเป็น adjective ส่วนสีแดงเป็นคำนามถูกต้องไหมครับbackbone หมายความว่ากระดูกสันหลังนะครับ หรือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ก็คือเป็น synonym นะครับ อาจจะเป็น synonym ของคำว่า crucial ก็ได้ หรือว่า important โอเคไหมครับ And successful repair shop นะครับ I'm known for my strong collaboration skill and open communication เห็นไหมครับ เห็นอีกแล้วเราจะเจอบ่อยมากเลยครับ adjective กับคำนามมันจะอยู่ข้างๆกันเสมอนะครับ I am always willing to share my knowledge, assist colleagues when needed, and ensure everyone is on same page when tackling complex repairs. คำว่า always เห็นไหมครับ always เนี่ย always ที่เป็น adverb นะครับ ตัวสีน้ำตาลนะครับ ต้องเติม s เสมอ อย่าลืมเติม s always ต้องเติม s เสมอนะครับ willing to ก็คือแปลว่าการเต็มใจที่จะทำอะไรบางอย่างสมมติว่า I am willing to do a homework for you. I am willing to help you to doing housework ก็ได้นะครับต่อไปครับคำว่า assist assist ก็หมายถึงว่าการช่วยนะครับผมหรือว่าการ help ก็ได้ ก็เป็น synonym ของ help นะครับ colleagues ก็แปลว่าเพื่อนร่วมงานต่อไปครับ tackling tackling คือการแก้ไขใช่ไหมครับ ที่เราเรียนไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ในรูปของ gerund เติม ing เนาะต่อไปครับ Teamwork is crucial to achieving our common goal of delivering quality service. คำว่า achieving ก็หมายความว่าเพื่อให้ได้มาหรือว่าประสบเพื่อ achieve นะครับเพื่อได้มาหรือว่าประสบผลสำเร็จกับสิ่งบางอย่างอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับ สุดท้ายนี้นะครับก็คือ interviewer เขาบอกว่า "Thank you for sharing that. I've been great learning about your experience and approach to the role." นะครับคำว่า approach คำนี้ก็คือการเผชิญหน้าที่ครูบอกไปก่อนหน้านี้ครับ Will be in touch soon regarding the next step in the hiring process. Applicant ก็บอกว่า "Thank you for opportunity. I look forward to the possibility of joining your team and contributing the success of the shop." Possibility ในที่นี้เป็นคำนามนะครับ บอกว่าความเป็นไปได้นะครับ of joining คือการที่จะ join นะครับ joining หลังคำว่า join จริงๆนี่เป็น verb ใช่ไหมครับ แต่ถ้าอยู่หลัง of นี่ก็จะเติม ing ซึ่งเป็นคำนามโอเคไหมครับนะเป็นยังไงบ้างครับ กับบทเรียนวันนี้นะครับ ได้รู้ทั้งคำศัพท์กันใช่ไหมครับ ทุกคนได้รู้คำศัพท์กันได้ฟังเกี่ยวกับการสนทนาในเรื่องของ interview นะครับ เพื่อจะไปใช้ในงานเวลาเราไปให้สัมภาษณ์หรือว่าไปสัมภาษณ์งานนะครับ ในทักษะที่เราเป็นช่างซ่อมนะครับสำหรับนักเรียนเทคนิคหรือว่าที่เรียนช่างอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็สามารถนำความรู้นี้ไปใช้ได้นะครับ ถ้าต้องการข้อมูลหรือว่าอยากจะได้ความรู้ใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมีข้อมูลใหม่ๆมาเรื่อยๆโอเคไหมครับ วันนี้ก็แล้วเจอกันใหม่ครับกับครูเอ็ดดี้ครับ bridgeenglish เจอกันวันดีครับ